ตอนเด็กน้อยพ่อกับแม่มักเถียงกันประจำ บ่ว่าเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อย พ่อเป็นคนขี้โมโห ส่วนแม่ก็ขี้บ่นขี้น้อยใจ
นี่เจ้า กินข้าวแล้วคือบ่เอาจานไปเก็บ
เดี๋ยวจะไปเก็บเป็นดอกจ้านน่ะ
เก็บแล้วยามใดคิดว่าหน้าที่งานบ้านเป็นของแม่ยิ่งผู้เดียวบ่
ก็บ่ได้คิดจังสั้นแทนที่ข่อยไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆข่อยสิได้พักยังสิมาเถียงกันนำเจ้าอีก
หืมพักแน่เลิกงานคือบ่กลับมาบ้าน อยู่หาสิแตกอีหยังตีหนึ่งตีสองคือบ่กลับมาพัก
คนเฮามันก็ต้องสังสรรค์กันบ้างครับบ่กินมันสิมีหมู่มีพวกบ่
แล้วลูกเมียล่ะ เคยสนใจบ่ว่าสิอยู่จั่งใด
สาเหตุแนวใดอันนั้นก็บ่มักอันนี้ก็บ่มักกูก็เบื่อคือกันล่ะ
เออขึ้นมึงขึ้นกูเพื่อนหลังนี่กูบ่อยากอยู่คือกันล่ะบักผัวแห้งซวย
เออมึงสิไปก็ไปโลด
เถียงกันยามใดแม่ก็สิหอบเสื้อผ้าไปหายาย
เออ กูไปแน่ล่ะ
แล้วพ่อก็สิไปง้อแม่กลับมาทุกเทื่อ เฮ็ดคือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้น
สวัสดีครับผมเอาผลไม้กับขนมมาฝาก
อื้อเอาขนมมาฝากให้ก็แม่เป็นเด็กน้อยเว้ย
เอาก็แม่ยังหนาเด็กอยู่เนาะครับ
ลูกเอ้ย โตก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วได เป็นพ่อคนแม่คนแล้ว เฮ็ดหยังก็ใจเย็นเย็น คิดให้หลายหลาย ถ้าบ่มีแม่นั่นหมู่โตสิเฮ็ดจั่งใด
ครับแม่ แม่ฉันผมกับเมียขอเมื่อก่อนนะครับ
ไปติลูก คันเข้าใจกันแล้วก็เมือ ดูแลกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
หลายปีต่อมายายก็ได้มาจากพวกเราไป พ่อที่ขี้โมโหก็เป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แต่กลับที่เป็นแม่ที่ยังคือเก่าหรือหลายกว่าเก่าด้วยซ้ำ จ่มได้ซุเรื่อง จ่มได้ทุกเวลา นี่หนูใหญ่เป็นสาวแล้วได
ยามใดล่ะลูกสิมา
เดี๋ยวลูกก็มาใจเย็นๆ
สิให้เย็นจั่งใดล่ะ แต่เช้าฮอดค่ำแล้วบ่ทันมาอยู่
เออใจเย็นเฒ่าเดี๋ยวลูกก็มาเด้อ ข้อยไปเอาน้ำมาให้กินเด้อ
โทรหาก็บ่รู้จักรับ โอ้
อ้าว
ค่ำมาแลงมาบ่รู้จักมาเรือน ไปไสมาโทรหาคือบ่รับ
ก็หนูบ่ได้ยินนั่นแม่
แล้วไปไสมาล่ะ
ก็ไปงานวันเกิดหมู่มา แม่สิอิหยังนักหนา บ้านอื่นเขายังบ่ขนาดนี้เลย
อันนั้นมันบ้านอื่น ไปวันเกิดหมู่กินเหล้าต้มท่อมกินหรอบ่
แม่สิอิหยังนักหนา หมู่หมู่เขาก็กินกัน ถ้าหนูบ่กิน หนูสิมีหมู่มีพวกบ่
ลูกก็หัดปฏิเสธเขาแหน่ว่าแม่นเขาพาเฮ็ดหยังลูกก็เสียนำเขาเบิด ลูกก็ยังเรียนอยู่ อายุส่ำนี้มันสมควรแล้วบ่สิไปกินเหล้า ถ้าลูกรับผิดชอบเจ้าของหาเงินใช้เองได้แม่สิว่าหยังดอก แต่ว่าซุมื้อนี้ลูกยังแบมือขอเงินพ่อกับแม่อยู่เลย
ก็ได้ดอกแม่หนูก็บ่อยากขอเงินแม่ปานใดดอก เดี๋ยวหนูสิไปหาเงินเอง อยู่เรือนก็มีแต่ด่าด่าด่าก็บ่อยากอยู่ปานใดดอกเรือนที่มีแม่แนวนี้น่ะ
ลูกคือเว้ากับแม่จั่งซั้น เจ้าก็ไปพักข้างในเรือนก่อนเดี๋ยวข้อยเว้ากับลูกเอง พ่อเข้าใจอยู่ว่าลูกเป็นวัยรุ่น อยากรู้อยากลอง แต่ที่แม่เว้านั่นก็ให้ฟังแม่แหน่
ก็แม่เป็นแต่แนวนี้ เรื่องนิดๆหน่อยๆก็จ่ม จ่ม จ่มจนน่ารำคาญ
แล้วแม่ล่ะ ลูกสิบ่ปรับความเข้าใจกับแม่แหน่บ่
ก็สร้างแม่ติล่ะพ่อ หนูรำคาญ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ก็บ่ได้ ผิดไปเบิด
ฟังพ่อเด้อลูก ลูกยังโชคดีได๋ที่มีแม่คอยดูแล มีบ้านให้กลับ แต่แม่ของลูกนั่นบ่มีโอกาสนั้นแล้วได๋
ลูกเอ้ย โตก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วได เป็นพ่อคนแม่คนแล้ว เฮ็ดหยังก็ใจเย็นเย็น คิดให้หลายหลาย ถ้าบ่มีแม่นั่นหมู่โตสิเฮ็ดจั่งใด
ครับแม่ แม่ซั้นผมกับเมียขอเมือก่อนเด้อครับ
ไปติลูก คันเข้าใจกันแล้วก็เมือ ดูแลกันเด้อลูกเด้อ
ครับ ต่อไปนี้ก็เซาเถียงกันนำแม่เด้อ เพราะว่าพ่อก็เซาเถียงกันนำแม่แล้ว
แม่ หนูขอโทษ ให้หนูกอดแหน่ หนูคิดฮอด
แม่ก็คิดฮอดยายของลูกคือกัน